สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับผม cha Chao Doi นะเพื่อนๆเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมาหาเพื่อนเนาะเพื่อนสมัยที่เรียนด้วยกันเนาะตอนที่เราไปอยู่วัดเนี่ยเนาะแต่ หลังจากที่เรา เรียน จบที่วัดเนาะก็ไม่ได้เจอกันเลยเนาะเพื่อนๆวันนี้เราก็จะ มาหาเพื่อนคนหนึ่งเนาะ ไอเหนือเพชรนั่นเองนะเพื่อนๆก็ ที่เรามาเนาะเราก็ไม่ได้โทรไปหาเขานะไม่ได้ติดต่อกันเนาะ เดาๆเนาะถ้าดีไม่ดีเผื่อเจอเหนือเพชรเนาะ ก็ผมว่าช่วงนี้นะไอเหนือเพชรก็น่าจะไม่อยู่นะเพื่อนๆเขาน่าจะไปอยู่ที่ไอบ้านเมียเขาหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าเขาไอ ไปมีภรรยาที่ไอแม่สอดเนาะเพื่อนๆก็ไม่น่าจะอยู่เลยแต่เพียงแต่เรามาเที่ยวเนาะเผื่อบังเอิญเนาะเราอาจจะเจอกันเนาะเพราะว่าไม่ได้ติดต่อกันเลย ซึ่งตอนนี้ cha Chao Doi ก็อยู่หน้าหมู่บ้านเหนือเพชรแล้วนะเพื่อนๆนี่บ้านเหนือเพชร รอบๆไอจะอยู่แอร์ขาวนะเพื่อนๆรอบๆก็จะเต็มไปด้วยไอ้ภูเขานะเพื่อนๆ เพื่อนๆที่บ้านเหนือเพชรเนาะก็เป็นกะเหรี่ยงเหมือนกันนะเพื่อนๆกะเหรี่ยงเหมือนกันทาไร่หมู่เวียนเหมือนกันนะเพื่อนๆ นี่เพื่อนๆเห็นไหมไอ้ เห็นไหม รอบๆหมู่บ้านก็จะมีไอ้ไร่หมู่เวียนนะเพื่อนๆเห็นไหม เพื่อนๆซึ่งตอนนี้เราก็มาอยู่ในไอ้กลางหมู่บ้านเลยนะเพื่อนๆนี่หมู่บ้านที่ตานอกโลนั่นเองนะเพื่อนๆบ้านเหนือเพชรนะเพื่อนๆ เพื่อนๆไอหมู่บ้านที่นี่กันเนาะ น่าจะหลายราคาเหมือนกันเนาะเพราะว่ามัน อุดมสมบูรณ์ไปด้วยน้ำเนาะหมู่บ้าน เยอะอยู่แหละแต่ เราไม่รู้เหมือนกันเป็นร้อยแหละเพื่อนๆเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะถาม คนที่นี่ดูว่าไอเหนือเพชรอยู่หรือเปล่านะ พี่โต ไอ เหนือเพชรโตดอ
เออเออว่ะ
โอ้เลย
โอ้ป่ะเนาะ
โอ้เลยนอนเหนือเพชรอะ
โตดาเวอเดเล็กเล่บุหรอ
โอ้ลู
เตเล่บ้าเดินนะบ่
โอ้ลูลาบะ
เหนือเพชรเลย
บ้าเล่พาจีอ่ะ
อ่าฟาจิบะ
บ้าเล่พาจี
ประมาณ1 กิโล
1 กิโล
ครับผม
เล่หลอกเล่ดาบัวเนี่ย
ครับผม
เล่จับอันยอเล็กๆนะ
ครับผม
โตเดมินี่จะเลกาที่เนาะ
ครับผมแม่
เอาไปโซคาโร่
สาขา
ลูกพี่โยอะไรเลยฮะเดี๋ยวอะไรชาดิ
หลวงพี่ยังเยอะเนาะ
โอ้เนาะ
ครับผม
มินี่บ้านเลยฮะเล็บชาทีวีเนาะ เลยกันแล้ว เหนือเพชรเนาะ เดี๋ยวที่เนาะโต โตไม่คลีแล้วว่ะเจ๊เนาะ
ไม่
เดี๋ยวที่เนาะตับลือหรอ เดี๋ยว ก่อนที่เราจะไปบ้านเหนือเพชรเนาะเดี๋ยวโพจะขอไปหาหลวงพี่เนาะ หลวงพี่แต่ก็อยู่ที่วัดด้วยกันนะซึ่งตอนนี้เขาบวชอยู่เนาะ ตอนที่เรียนเขาก็ลูกพี่เรานะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เราจะไปเยี่ยมหาเขานะพอดีว่าผมซื้อนมไปฝากหลวงพี่ด้วยเพื่อนๆ นี่พาไปวัด นี่สะพานข้าไปวัดนะเพื่อนๆ รอริมแม่น้ำก็จะปลูกไอ้ ต้มมัดอ่ะแล้วก็ผัด ตามมาใหม่นะเพื่อนๆ นี่ปลูกอะไรตามมาใหม่เนาะมา โอ้สะพานนี่อย่างสวยงามนะเพื่อนๆโอ้ดูแม่น้ำนี่ ผมบอกแล้วสมบูรณ์เห็นไหม แม่น้ำอยู่ใจกลางหมู่บ้านเนี่ยเพื่อนๆ นี่ นี่ ปลูกทุเรียนด้วยเพื่อนๆ นี่ โอ้เพื่อนๆว่า นู่นหลวงพี่อยู่นู่นเพื่อนๆ หลวงพี่อยู่หลวงพี่อยู่ นี่โลกวนของวัดเพื่อนๆ ฝุ่นเยอะเลย ว่าช่างกี่เดี๋ยวรอลูกพี่
เจ๊เลย
เนี่ย
เลยหาบ้านดีกว่าบ้านลูกออกพรรษาก็มา
โลภาษาเนาะ
ออกพรรษา
แล้วตัวคนนี่แหละหันล่าสุดเนี่ยตอเขาไปปลาหรอ
ล่าสุดเอาตอ คีปา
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 เอาไปผู้โพซ่าเลยโอ้พยาเหรอใครโอ้หรือเปล่า
โพซ่าก็จะโคว่าโอ้โพซ่าลุโย
โอ้เลยโยก็โดนเนาะแต่
เสือกันลุยกัน
มาค่ะเตโดราจะดีหรอ
ดีลอลอธรรมดาโอ้วิหารหลวงพ่อเพชรแต่พระให้ดูกัน
ที่อาทก็เจเนาะ
ที่อาทวิหารเลย
บัดเตกะขี้ต่อกันดานาทั่วกันแล้วเนี่ย
อันเนี้ยตีแวอุดดิสอนร้อนๆนี่แหละ
ดีตอนร้อนๆเนาะ
บุรณะไปได้ทาสีเท่าแวดีตาบางทีถ้าเจม
ปดีตอนแล้วไปแล้วนาทั่วก็มือนี่รอเลยเนาะดา เพื่อนๆวันนี้เราก็ เอานมมาฝากหลวงพี่ด้วยนะหลวงพี่ที่ แต่ก่อนเรียนไปอยู่วัดด้วยกันนะเพื่อนๆนี่หลวงพี่
วีสุขังโสอธิคาชติอายุงทาตวาพลังวานังสุขันจะปฏิภาณโททีคายุยาสวาโหติยาทายาทุปปาชติติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภา
เพื่อนเมื่อกี้เราก็คุยกับ หลวงพี่ไปสักพักหนึ่งแล้วนะหลวงพี่ เดี๋ยวเราจะ <coughs> เดินดูวัดรอบๆวัดก่อนนะเพื่อนๆ นี่เพื่อนๆ ผมบอกแล้วเพื่อนๆที่นี่นะอุดมสมบูรณ์มากเพื่อนๆเห็นไหม ใจกลางหมู่บ้านก็จะมีแม่น้ำนะเพื่อนๆ โอ้เด็ก ที่นี่โอ้โหว่ายน้ำเก่งเพื่อนๆเล่นน้ำกันโอ้น้ำใหญ่มากเลยช่วงฤดูฝนนะ โอ้น้ำลึกเลยนะเพื่อนๆ เพื่อนๆ ธรรมชาติมากเลยเนาะแล้วก็หมู่บ้านที่นี่ก็ จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแม่น้ำนะพี่โอ้ รอบๆวัดหลวงพี่ก็จะปลูกพืชผักอะไรต่างๆมากมายนะเพื่อนๆเห็นไหม เพื่อนๆวัดที่สนอนี่ ก็ค่าน่าอยู่เหมือนกันนะเพื่อนๆวัดก็อยู่ที่เขาเลยนะเพื่อนๆนี่ด้านบนก็จะกลายเป็น ภูเขาเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมนี่ อยู่ตีเขาเนาะ ก็ค่าจะน่ากลัวเนาะเพื่อนๆตอนช่วงฤดูฝนนั้นเนาะ ผมกลัวว่ามันจะดินถล่มเนาะเพื่อนๆอันตรายพอสมควร แต่มันก็น่าอยู่นะหลวงพี่ปลูก พืชผักอะไรต่างๆมากมายนะเพื่อนๆเพื่อนๆเดี๋ยว เราก็จะเดินทางไปต่อบ้านเหนือเพชรต่อเนาะไปกันต่อเลย อันนี้ก็น่าจะเป็นศาลาวัดเหมือนกันนะเพื่อนๆนี่น่าอยู่มากเลยเพื่อนๆ หมู่บ้านก็จะอยู่กลางป่าเลยเพื่อนๆเห็นไหม เต็มไปด้วยป่าเนาะ โอ้โตโพเพื่อน โอ้โคตรใหญ่เลยเนาะโตโพ โอ้ เพื่อนๆ กลางหมู่บ้านเขาก็จะปลูกไอ้ เขาเรียกว่าอะไร โละละเพื่อนๆ โละละที่เขาใช้ทำหลังคาบ้านนะเพื่อนๆ นี่ ปลูกตามหมู่บ้านเลยนะเพื่อนๆ นี่ รอบๆ บ้านก็จะปลูกพืชผักอะไรต่างๆ มากมายเนาะ ที่บนดอย แต่ก่อนนี่บ้านเหนือเพชรจะอยู่ด้านบนนู่นเนาะ ใจกลางหมู่บ้านเนาะ เดี๋ยวนี้ย้ายไปอีกที่หนึ่งนะเพื่อนๆ นี่เจอแม่น้ำอีกแล้วเพื่อนๆ โอ้ แม่น้ำใหญ่มากเลย လဲၤဖျီက့ၤမုၢ်ဂၤ, ဟါ, อ๋อ လဲၤထီၣ်နဒိး, ဟါ, ယၤန့ၣ်, အိၣ်, ဝဲယၤကၠိ, นี่ อันนี้ก็บ้านเพื่อนสมัยเรียนที่วัดนะเพื่อน ที่ไปอยู่ด้วยกันนะ แต่เขาน่าจะไม่อยู่นะเพื่อน ไป เดี๋ยวเราเดินไปต่อ လဲၤဖျီက့ၤဒံး, လဲၤဖျီက့ၤ, ကတဲဆၢนะ เพื่อนๆ หมู่บ้านที่นี่ค่อนข้างจะน่าอยู่นะเพื่อนๆ นี่เป็นที่ราบเนาะ แล้วก็ปลูกพืชผักอะไรต่างๆ มากมายเนาะ รอบๆ หมู่บ้าน นี่เพื่อนๆมีนา เรามาเจอนาคนที่หมู่บ้าน ที่ทีสนอเนาะเพื่อนๆโอ้ข้าวโคตรดีเลยเพื่อนๆ น่าจะเป็นลานนี้นะเพื่อนๆเพื่อนๆ โอ้เพื่อนๆบรรยากาศที่นี่คนน่าอยู่เลยเนาะเพื่อนๆไหม นี่เพื่อนๆปูเสือ ตอนที่เหนือเพชรไปชกในมวยไทยเจซีเนาะเพื่อนๆ นี่ มึงงั้นเนี่ยพอควาได้เหรอ
ฮะ
มึงพอควาโอ้ตัวหากินที่นอนต่อเนี่ย
โอ้มา อืมกี่บ้าน
อ๋อ พัตตีกันมั้ง
พัดดิ เออเดี๋ยวกว่ามือมันกันเนี่ย
เดี๋ยวควาได้มวยเดี๋ยวควาได้มวยหรอ
กว่ามือแล้วผ่านเดือนนี่
หรือว่าเดินเนาะ
เออแกท่าพาอามากันแล้วเนี่ยสีลูก
นี่สินะ
เออมากันแล้วตาไม่ตาไม่ต่อท่อกันจีมั้ง
อืม
มากันนี่กัน
มึงกีฬาโดจ่าเดี๋ยวนี้เนี่ย
อย่าบ้าอย่าพูดอะไรอย่างนี้
อืม
จีลาด้วยจีลาท่อจี
อืม
แต่ใครจะมีเนี่ยจีลาดี
เออเฮ้มีแบบนี้มีแบบนี้หรอมึงอะ
พ่อกูดี ให้มีซอซอแล้วมีถือป่ะ
ต่อแล้วนะกี่ถ้าเมื่อหากว่าโดนเดือเคยเจ็ดเนาะ
ว่าน่ะ
<laughs> ก็ หาดูเดือดก็เล่นเดือเคยเจ็ด
nó cái tí phải tiếp lo ba đi ba lo thì ba
อืม โอ้เพื่อนๆไอ้บ้านเหนือเพนี่น่าอยู่มากเลยนะเพื่อนๆ จะมีลมตลอดเวลานะโหลมเย็นมากเลยเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยว
còn nữa là cái này là tôi mà sao rồi các con này
หาดูเดี๋ยวจะอะไรมึงไง นี่รอบอลเลย ด้านล่างก็จะทาด้วยปูนด้านบนก็ทาด้วยไม้เนาะ สวยมากเลยนะเพื่อนๆบ้านเหนือเพชร น่าอยู่มากเลย รอบ้านเหนือเพชรก็จะมีบ้านคนเนาะ นี่ หลายราคาเลยแหละ กินนี่เนาะ เรียบร้อยกี่พันดิ
ก็เราเมื่อ
ก็ดูมือนะ มือชอบจีเอามือดีหรอ
อะไรวะ ไม่ใช่เจ๊เลย
อ๋อหาไหนจ้ะ
ที่เรามาเลยอุโลบาบุเด็ด เจ๊เดี๋ยวมึงบอกป้านี่
เอินเตอร์แล้วป่ะ
อืม
มือเตอร์แล้วดิ
ได้ไข่ ได้กะ
จีมาจีน่ะนี่ไง ให้ได้กันแล้วดิ นี่บูจะเรานี่ไง
เดินนี่มันบุตรคิดเต
จะกี่เตเนาะ
เอาเมนะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนใส่
แล้วหมอเอาเมดีเก๋
ก็ไม่ได้
อืม
ผัดที่จับนั่นตาเอามีร้อนเนาะ
อืม
เพื่อนๆอันนี้จะเป็น ที่ทานกับข้าวของพ่อเหนือเพชรเนาะ บ้านอีหลาหนึ่งนะอันนี้สลับ ตามสลับกินข้าวเนาะเพื่อนๆกินข้าวแล้วก็ทานกับข้าวนะเพื่อนๆนี่
อ่าเราขอแล้วน้องเมนที่สิบก็หรอ
这个嘛是话嘞，我这个我的。
กินข้าวด้วยกัน นี่
อืม
พอดีหรอพัดดี
ก่อสร้าง
โกซ่าโกซ่าเนาะ พัดดีจะโมโหเนื้อบื้อใจกัน
เนี่ยบุเต บูชีนูชี
มือจี ดอกคือเทียนี่
ที่กะก็ตะกะ
ดอกคือดับบัวป่ะเนี่ย
อืม
เอาเด็กก่อนนะบัวป่ะนี่จะละ
来了。
นี่มันแต่เยชีเบล
เยชี วันมีมาเรียนอะไรนี่ตรียามเลย
แต่ยาเบล นี่มาละขอกะ
โอเคมาแก้ดีเนาะ
อืม
我从来就没把那东西还。我们要么搞啥呢？
อันนี้ไข่
อืม
ป่ะ
ญาจัวญาบาญอ
เนี่ยปัญญาเนี่ย
ญาบาญอ
เนี่ยอยู่ไอ้ข้าววิยา
哦，我是耍那里。
เพื่อนๆวันนี้เราก็เสียดายมากเลยนะมาไม่เจอเหนือเพชรนะเพื่อนๆเพราะเหนือเพชรไม่อยู่เนาะ เหนือเพชรตอนนี้กำลังไปเรียนทหารอยู่เนาะเพื่อนๆเดี๋ยวว่าลาดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปหาเหนือเพชรเนาะวันนี้ ไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเมื่อกี้เราก็ได้เจอกับ พ่อเหนือเพชรนะแล้วก็แม่เหนือเพชรนะเพื่อนๆเมื่อกี้ เราก็ได้กินข้าวกันลู แค่นี้ เราก็ ดีใจแล้วนะเพื่อนๆ เพื่อนๆหมู่บ้านที่สนอนี่โอ้ น่าอยู่มากเลยแหละเพื่อนๆเพราะว่ามันติดกับแม่น้ำเนาะ แม่น้ำแล้วก็อุดมสมบูรณ์มากเลยนะ คนที่นี่นี่โอ้ จะทนา เยอะมากเลยนะเพื่อนๆเพราะว่ามันจะเป็นที่ราบเนาะ ที่ราบแล้วก็ หมู่บ้านมันก็จะอยู่ตีนเขานะเพื่อนๆน่าอยู่อย่างนี้เลย เพื่อนๆ ทีนี้เราก็จะถ่ายประมาณนี้เนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยครับสวัสดีครับ